คณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสาครนำโดยเจ้าคณะจังหวัดร่วมกับภาครัฐ ตลอดจนภาคีเครือข่าย ประชาชนในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช ที่วัดหลักศรีราชสโมสร อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร พระราชวัชรสาครคณี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าวาดวัดหลักศรีราชสโมสร ได้เป็นประธานสงฆ์ในพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช โดยมีพระเถระ คณะสงฆ์ในพื้นที่ ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมในพิธี นอกจากนี้เพื่อเป็นการได้ร่วมแสดงออกซึ่งการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ยังมีกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมถวายเป็นราชสักการะ เป็นความพร้อมใจของทุกภาคส่วนในจังหวัดสมุทรสาครจัดขึ้นอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งนอกจากการแสดงจากประชาชนที่สวยงาม ยังมีกิจกรรมปล่อยประทีปถึงพ่อหลวงบนสวงสวรรค์ ริมฝั่งคลองดำเนินสะดวก
พุทธสารแห่ง พระบรมศาส
โดยมีนายพิรุณโรจน์นาคดนตรี นายอำเภอบ้านแพ้ว
ณที่ นี้ครับ
ร่วมกับคณะสงฆ์วัดหลักศรีราชสโมสร
ถวายพระ มหาราชบรมนาถบพิตร
นำประชาชนลอยประทีปเช่นนี้
ณบัดนี้
แสงเรืองรองเต็มท้องน้ำ ล้วนเกิดจากความสามัคคีของคณะสงฆ์ ประชาชนสองฝั่งคลอง ที่พร้อมใจกันแสดงให้เห็นถึงความรักของประสบกนิกรชาวไทย
มี แสง
ที่มีต่อพระองค์ไม่เคยเสื่อมคลาย
ผ่านหลักสาม แม่น้ำคลองดำเนินสะดวกทั้งแปดหลัก เต็มด้วยประทีป แห่งแสงเทียน